ครับก็สวัสดีครับผมนฤดม พรมสมบัตินะครับตำแหน่งวิศวกรด้านโลจิสติกส์ประจำบริษัท v-serve Logistics นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการขนย้ายเครื่องจักรและการขนย้ายสินค้าที่มีขนาดใหญ่ ถามว่าสินค้าที่มีขนาดใหญ่นี้ มันก็จะมีน้ำหนักตั้งแต่500กิโลขึ้นไปก็ถือว่าเป็นสินค้าขนาดใหญ่แล้วแต่หลักๆทางโรงงานหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานก็จะมีเครื่องจักรหรือสินค้า ที่มีขนาดใหญ่มากหรือหลายๆสิบตันอย่างนี้ก็มีนะครับเป็นต้น เดี๋ยวเราก็ จะมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับการจัดเตรียมเอกสารว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับก็เอกสารนะครับ ก่อนการทำงานก็จะมีเอกสารที่จะประกอบไปด้วยเช่นจป.หัวหน้างานจป.เทคนิคหรือจป.ผู้ควบคุมปั้นจันครับก็ลำดับต่อมาเป็นการปฏิบัติงานของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับซึ่ง ทางเราเองก็ได้ ปฏิบัติงานมา เป็นการขนย้ายสินค้าที่มีขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ให้กับสถานีรถไฟฟ้า สายสีเขียวนะครับก็จะมี2ช่วงต่อที่เคยปฏิบัติงานมาช่วงแรกก็จะเป็นสายเบริ่งสำโรงเคหะสมุทรปราการช่วงที่2เป็นห้าแยกลาดพร้าวสะพานใหม่คูคตไปจนถึงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหรือเรียกว่า MRT และสีชมพูนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงาน ก็จะมี7ขั้นตอน เดี๋ยวมาดูครับว่ามี ขั้นตอนอะไรบ้างต่อไปนะครับก็จะเป็นการสำรวจพื้นที่ก่อนปฏิบัติงาน ก็ จะไปสำรวจพื้นที่ก่อนเพื่อที่จะให้ทราบว่าพื้นที่ก่อนปฏิบัติงานนั้นมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งกีดขวาง ก่อนการทำงานหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ เกี่ยวกับ การไปสำรวจพื้นที่หน้างานมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เลือกใช้เครื่องมือในการขนย้ายสินค้า ให้ถูกประเภทหรือให้เหมาะสมกับประเภทสินค้านั้นๆเช่น รถบรรทุกติดเครนหรือที่เรียกอีกชื่อนึงว่ารถเงียบนะครับรถเครนก็จะมีหลายขนาด ซึ่งเราก็จะ เลือกให้เหมาะสมกับ ขนาดของสินค้า ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ ชักลากเครื่องจักรหรือ roller machine รถโฟล์คลิฟต์ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ อุปกรณ์ชักลากก็จะมีรอกสายพาน แม่แดง ต่อไปเอกสารด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับ รถเครน ก็จะมี เอกสารพจ.2 เอกสาร4ผู้ เอกสาร4ผู้นี้ก็ประกอบไปด้วยผู้ควบคุมผู้บังคับผู้ให้สัญญาณหรือผู้ยึดเกาะวัสดุนะครับ เอกสาร4ผู้นั้นก็จะต้องผ่านการอบรม อย่างน้อย3วันหรือ18ชั่วโมง และมีอายุการใช้งาน2ปีจากนั้นก็จะต้อง เข้าอบรมทบทวน อีก3ชั่วโมงนะครับครับก็ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของเอกสารปจ2นะครับ เป็นรายงานการทดสอบ ของปั้นจันนะครับ การทดสอบนี้ก็จะเป็นการทดสอบว่าการสึกหรอของปั้นจันเช่น สลิงมีการสึกหรอไปแล้วเท่าไหร่กี่มิล การทดสอบในการยก ความคงทนของสลิง ยกได้เท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผน ในการยกสินค้านะครับ แผนในการยกสินค้านี้ก็จะ คำนวณได้จากน้ำหนักของสินค้า นั้นๆนะครับก็คือ ระดับแรกเราก็ จะต้องไปสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนว่าพื้นที่หน้างานของลูกค้าเนี่ย ระยะห่างในการยกสินค้า เข้าพื้นที่ต่างๆความสูง มีความสูงขนาดไหนระยะห่างที่จะใช้อุปกรณ์ในการยกห่างเท่าไหร่จากนั้นเราก็มาทำการคำนวณนะครับเพื่อ เลือกใช้อุปกรณ์ ได้ถูกต้อง มีความปลอดภัย และไม่ให้สินค้านั้นเกิดความเสียหายนะครับ ครับก็ต่อไปก็จะมาพูดถึง ปัจจัยความเสี่ยงที่ ได้ปฏิบัติงานมานะครับหลักๆก็จะมีประมาณ8หัวข้อหลักๆนะครับที่ได้ประเมินความเสี่ยงมานะครับ อันดับแรกก็จะเป็นการ ประเมินสภาพอากาศก่อนนะครับก่อนปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติงานนะครับต่อไปก็จะเป็น ความเสี่ยง ขนาดบรรทุกสินค้าสินค้าจะร่วงจากบรรทุก ในขณะที่เราจัดส่งหรือไม่นะครับ ความเสี่ยงเกี่ยวกับพนักงาน เกี่ยวสลิงเกิดอุบัติเหตุขนาดปีนขึ้นลงจากรถ อันนี้ ก็จะเป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับ การ สายพานในการรับสินค้าอุบัติเหตุเกิดจากการเฉี่ยวชน จากรถเครนรถบรรทุก แล้วก็การป้องกัน การขนย้ายจาก แฮนด์ลิฟต์ การป้องกันอุบัติเหตุ การเฉี่ยวชนของ อุปกรณ์ หรือสินค้า ในระหว่างจัดเก็บ แล้วก็การป้องกันอุบัติเหตุ ของผู้ปฏิบัติงาน เดี๋ยวต่อไปเราก็มาดู แผนการปิดความเสี่ยงนะครับจากเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมด8หัวข้อคร่าวๆ ต่อไปเราก็มาดูแผนการปิดความเสี่ยงกันบ้างนะครับ ก็จะมาดู จากข้อแรกครับก็จะมาดูก่อนครับว่าสภาพอากาศที่เราจะขนส่งสินค้าหรือว่า ปฏิบัติงานนะครับ จะต้องประเมิน พยากรณ์อากาศให้ลูกค้าทราบก่อนล่วงหน้า1วันนะครับว่า สมมุติพรุ่งนี้เราจะขนถ่ายสินค้าเนี่ยวันนี้เราต้องดูแล้วว่า สภาพอากาศมีการผันเปลี่ยนหรือไม่ ถ้าเกิดผันเปลี่ยนที่ ก่อให้เกิด ความเสียหายของสินค้าเนี่ยก็จะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนอย่างน้อย1วันหรือ2วันก็ได้ครับ ความเสี่ยงในการรัดสินค้าหรือว่าสินค้าร่วง อันนี้ก็จะเป็นการป้องกัน อาจจะใช้คอนเตอร์บอร์ดหรือ ท่อนไม้หรืออะไรต่างๆที่ป้องกันไม่ให้สินค้านั้นเกิดความเสียหาย ได้ครับ ความเสี่ยงในการ เกี่ยว หรืออุบัติเหตุในการตกจากที่สูงขนาด เกี่ยวสินค้าเราก็จะต้องจัดเตรียม บันไดให้เรียบร้อย ในการยึดเกี่ยวหรือว่าเกาะสินค้าก่อนที่เราจะทำการยกลงสินค้าลงนะครับ การป้องกันพื้นผิว ของพื้นที่ลูกค้าไม่ให้เกิด ความเสียหายหรือเป็นรอยก็จะเป็นการ ปูกระดาษบลูชีทหรือ กระดาษลูกฟูกโปรเทสพื้นให้เรียบร้อยเพื่อป้องกัน การลาก สินค้าเข้าพื้นที่หรือสถานที่จัดเก็บของลูกค้าครับก็ต่อไปก็จะเป็น ความเสี่ยง ของผู้ปฏิบัติงานนะครับ การปิดความเสี่ยงก็จะมีการ อบรมก่อนเริ่มงานทุกครั้ง แล้วก็ ตรวจการสวมใส่อุปกรณ์ PPE เช่น รองเท้าหมวกเสื้อท้อนแสง หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นข้อกำหนด ของสถานที่หรือโรงงานนั้นๆนะครับครับก็จะเป็นตัวอย่างการตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์ก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะครับ การตรวจสอบ ก่อนเริ่มงานก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือ safety ของสถานที่ต่างๆเช่นโรงงานสถานที่ก่อสร้าง หรือหน่วยงานต่างๆก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ก่อนเริ่มงานก็จะมีการตรวจสอบเช่น สายพานในการยก แสงสว่าง หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราจัดเตรียมไปก็จะมีการตรวจสอบทุกครั้ง การแต่งกาย หลักๆก็ จะเป็น หมวก รองเท้าเสื้อซ้อนแสงหรือ โรงงานต่างๆอาจจะควบคุมทุกอย่างเช่น อาจจะมีเฮียปลั๊กหน้ากาก safety harness ถุงมือแว่นตา เหมือนอย่างที่บอกครับทุกครั้งก่อนเริ่มงานก็จะมีการ ซักซ้อมก่อนหรือ safety talk ผู้ควบคุมงานหรือว่าหน้างาน จะ เรียกมา safety talk หรือชี้แจงแผนการทำงานความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวัง และ กฎระเบียบข้อห้ามของสถานที่ต่างๆ ครับก็ต่อไปก็จะเป็นภาพตัวอย่าง ที่ ให้บริการเครื่องมือหนัก รถ เครน50 ตันซึ่งสินค้านั้นก็จะเป็น อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ให้กับ สถานที่โรงพยาบาล ซึ่งการนำอุปกรณ์นี้ขึ้นไปนั้นก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ30 กว่าเมตร ผู้ยึดเกาะหรือผู้บังคับนั้นก็จะมีการฝึกอบรมก่อนเหมือนอย่างสไลด์หน้านี้ที่ได้พูดออกไปนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นไปก็จะมีการเกี่ยวหรือ ยึดเกาะให้อุปกรณ์นั้นมั่นคงก่อนนะครับเพราะมีความสูงมากและมีความเสี่ยงสูง ซึ่ง ถ้าร่วงขึ้นมาก็จะมีความเสียหายที่และ เกิดความรุนแรงของสถานที่นั้นๆได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้บริการเครื่องมือหนักเช่นกันแต่ใช้ ขนาดรถที่แตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นเงียบ5 ตัน เป็นการขนย้าย อุปกรณ์หรือ อะไหล่ในการ ซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้า ให้กับ สถานีรถไฟฟ้า ที่บางปูครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ผู้ยึดเกาะก็จะต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนทุกครั้ง หรือสถานที่ต่างๆนั้นเขาก็อาจจะมีการ ขอดูเอกสาร จาก บริษัท ที่ให้บริการของ รถ ว่าผู้ยึดเกาะนั้นมีการ ฝึกอบรมมาหรือไม่และใบฝึกอบรมนั้น หมดอายุแล้วหรือยังหรือจะต้องมีการทบทวนก่อน อีกภาพหนึ่งนะครับก็จะเป็นการให้บริการเครื่องมือหนักเช่นกันแต่ ชนิดสินค้ามีความแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นการขนย้ายสินค้าเข้า ศูนย์ซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้าเช่นกันแต่สถานที่ต่างกันอันนี้ก็จะเป็นที่มีนบุรีนะครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งสินค้านั้นก็จะเป็นกระจกซึ่งกระจกนั้นก็จะมีความเซนซิทีฟสูงมีความแตกหักได้ง่าย เราก็จะมี <coughs> ผู้ปฏิบัติงานที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว มีความชำนาญหรือมี เขาเรียกอะไรครับมีความ รอบคอบในการทำงาน เพื่อที่จะ เอาสินค้านั้นลงมาจัดเก็บให้มีความปลอดภัยนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นการขนย้ายอุปกรณ์ ขึ้น ส่งให้กับสถานีรถไฟฟ้าเป็นประตูกั้นชานชาลาหรือเรียกอย่างว่าเป็นประตู PSD นะครับที่ปิดเปิดอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าจะเป็นการทำงาน ในเวลากลางคืน มีการใช้รถเครน ในการยกสินค้านะครับแต่ สถานีนั้นมันก็จะมีความสูงที่แตกต่างกัน การทำงานนั้นก็จะมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการขนย้าย ประตูเช่นกันนะครับแต่ใช้เวลาเป็นการทำงานในเวลากลางวัน สังเกตได้ว่าผู้ปฏิบัติงานนั้นจะมีการสวมใส่ safety harness เนื่องจากมีความสูง มีการ จับสินค้า หลายๆคนเพราะว่าสินค้านั้นมีความ แตกหักได้ง่ายและอันตรายมากนะครับถ้าเกิดผิดพลาดลงไปนี้ จะมีการหยุดการทำงานได้เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็จะเป็นการใช้ อุปกรณ์ แตกต่างกัน ยังไงก็ดูจาก อุปกรณ์ในการยก เพราะ สินค้านั้นถ้าเกิดมีน้ำหนักมาก ยกขึ้น ที่สูงนั้นจะมีการเรียกการบีบนั้นเราก็จะเลือกอุปกรณ์ ยกจะเขาเรียกว่าจะเป็น spider bar นะครับ เนื่องจาก ในการยกนั้นคือไม่ให้เกิดการบีบครับก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรเข้าโรงงานบ้างนะครับ หลักๆในการทำงานก็ มี7ขั้นตอนเหมือนกัน ข้อ วิธีการทำงานก็เหมือนกัน ขั้นตอนแรกก็มีการติดต่อประสานงานกับ ลูกค้าก่อน ว่า สินค้านั้นมีอะไรบ้างหรืออาจจะขอข้อมูลเช่น packing list หรือขนาดของเครื่องจักรมาก็ได้ครับ 2 เมื่อรู้ขนาดสินค้าหรือรายละเอียดต่างๆแล้วอาจจะมีการขอเข้าไปสำรวจพื้นที่ก่อนว่า พื้นที่ที่เราจะทำงานนั้นมีสิ่งกีดขวางหรือไม่หรือ มีความเสี่ยงอะไรบ้างก่อให้เกิด อันตรายในการทำงาน การจัดเตรียมอุปกรณ์ มีการวางแผน มีการจัดเตรียมเอกสาร แล้วก็ การ จะมีการ save มีการป้องกันการทำงานว่าอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวางแผนนะครับทุกครั้งก่อนการทำงานจะมีการเข้าไป สำรวจก่อนหรือ วางแผนก่อนว่าการ ขนย้ายสินค้า ต่างๆเนี่ยลูกค้าต้องการอะไรในอะไรบ้าง เช่นการแพ็คการบรรจุ เข้าตู้คอนเทนเนอร์ หรือการ จัดเตรียมเครื่องมือต่างๆเช่นเครนโฟล์คลิฟต์หรือรถบรรทุกต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพ พื้นที่นั้นๆ โดยที่ไม่ให้เกิด อุบัติเหตุ ในระหว่างทำงานครับ ไปก็เดี๋ยวมาพูดถึงความหมายของสินค้าขนาดใหญ่กันคร่าวๆนะครับสินค้าที่มีขนาดใหญ่นั้น ก็จะมีความสูง เป็นพิเศษ หรือสินค้าที่เกินกว่าขนาดตู้คอนเทนเนอร์ เรียกอย่างว่า oversize นะครับโดย การขนส่ง บนถนนของประเทศไทยนั้นเขาจะมีการ จำกัดความสูงอยู่ที่ไม่เกิน5 เมตร ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า สถานที่ต่างๆสะพานลอยมันก็จะเขียนไว้ว่า ความสูงอยู่ที่ประมาณ5 เมตร ซึ่งมันก็จะเป็นข้อจำกัดว่าห้าม สูง 5 เมตร หรือห้ามเกิน 5 เมตร เพราะไม่ฉะนั้นก็ จะไม่ ขน ถ่ายสินค้าได้ ความกว้างก็ไม่เกิน 3.6 เมตร และความยาวไม่เกิน 22 เมตร โดยคร่าวๆนะครับ การต่อไปก็จะเป็นการวางแผนในการขนส่งสินค้านะครับ หลักๆก็จะ มีการ ขอข้อมูล ขนาดความกว้างความยาว ความสูง และน้ำหนักของสินค้า มีการตรวจสอบก่อน ว่า ต้นทางมาจากไหน ไปปลายทางอย่างไร ตรงถูกต้องตามเอกสารที่ได้รับหรือไม่ สถานที่ต้นทางปลายทาง วันเวลารับ สินค้า การเลือกใช้เส้นทางในการเดินรถ การจัดเตรียมอุปกรณ์ในการ rushing ต่างๆ อุปกรณ์ safety หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ ก็ต่อไปจะเป็นการวางแผนการปฏิบัติงานการขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ เล็กหนึ่งนะครับก็จะเป็นการขอข้อมูลมาก่อนนะครับว่าสินค้านั้นมีความกว้างความยาวความสูงและน้ำหนักเท่าไหร่ การตรวจสอบ น้ำหนักว่ามีความสูงจริง ถูกต้องตามเอกสารหรือไม่ สถานที่รับต้นทางปลายทาง วันเวลา ตรงตามเอกสารใช่หรือไม่ การเลือกใช้เส้นทาง ให้มีความปลอดภัย และ การเลือกใช้รถนั้นเหมาะสมหรือไม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพตัวอย่าง ในการขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีการขนส่งรถ เครน overhead crane หรือ ถัง boiler ที่มีขนาดใหญ่ มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ ได้มีการขนส่งมานะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการขนส่งก็จะมีรถ 18 ล้อ ก็จะมีขนาดความกว้างความยาวความสูง น้ำหนักในการบรรทุกไม่เกินเท่าไหร่ รถบรรทุก 18 ล้อ หรือ low bed นะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างความยาวความสูง ตามลำดับนะครับ มีความสูงไม่เกินเท่าไหร่ ต่อไปก็จะเป็น ภาพตัวอย่างการขนย้ายเครื่องจักรออกจาก ตู้คอนเทนเนอร์ครับ หรือตู้ Open Top ให้กับลูกค้านะครับ เพื่อที่จะ นำเข้าไปติดตั้งในโรงงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ นำเครื่องจักร เข้าไปติดตั้งให้กับลูกค้าตามสถานที่โรงงานต่างๆเราก็จะมีการ เลือกใช้ เครนเลือกใช้เครื่องมือในการขนย้ายเข้า ให้กับลูกค้ารวมถึงการ ติดตั้งเข้าตามจุดที่ลูกค้าต้องการครับ ครับก็ต่อไปก็จะเป็นการ ขนย้ายเครื่องจักร เข้าโรงงาน ให้กับโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองครับ ข้อสำคัญของโรงงานนะครับส่วนใหญ่พื้นของโรงงานเนี่ยจะเป็นพื้น เขาเรียกพื้นขัดมัน และจะมี สีต่างๆบ่งบอกความ ปลอดภัยในจุดต่างๆของโรงงานนั้นๆนะครับ เราก็จะมีการป้องกันพื้นก็จะมีการโพสเทสพื้นใช้บลูชีทบ้างใช้กระดาษลูกฟูกบ้างเพื่อไม่ให้เกิด รอยของพื้นที่โรงงาน นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขน ย้ายสินค้าโดยการใช้รถโฟล์คลิฟต์ในการตักนะครับ ลงจากรถเทรลเลอร์ให้กับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นการขนย้าย สินค้าเช่นกันแต่เป็นการขนย้ายสินค้าเข้าอาคาร โรงแรมต่างๆนะครับ ซึ่ง ข้อควรระวังเป็นพิเศษนะครับของอาคาร หรือโรงแรม จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ในการ ขนย้าย ควบคุม ดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการขนย้ายเข้าลิฟต์บ้างหรือโรงงาน ต่างๆหรือโรงแรม อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา หรือสถานที่ไม่อำนวยจะต้องมีการสำรวจก่อนทุกครั้ง ในการ ส่งมอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ขนย้ายสินค้าด้วยโฟล์คลิฟต์10 ตัน ให้กับโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นการขนย้ายเครื่องจักร ขึ้นรถบรรทุก โดย ใช้เครื่องมือพิเศษ และ มีการ ควบคุมโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ เครื่องมือพิเศษนี้ก็จะเป็น โรลเลอร์ เนื่องจากพื้นที่ต่างๆอาจจะมีความแคบบ้างโดยที่โฟล์คลิฟต์ไม่สามารถเข้าไปตักได้เราก็จะมีเครื่องมือชนิดพิเศษและมีผู้ที่เชี่ยวชาญผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว เข้าไปปฏิบัติงานให้กับลูกค้าได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของโรงงาน ก็จะเป็นการเคลื่อนย้าย ตู้ไฟหรือตู้ควบคุม ให้กับโรงงาน หลักๆก็บางโรงงานก็จะ มี พื้นที่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ เราจะมีวิธีการยังไงที่จะเอา อุปกรณ์เหล่านี้เข้าให้กับลูกค้าได้บางโรงงานก็จะไม่มี แรมโหลดทางเราก็จะมีการ จัดเตรียมหรือสร้างขึ้นมาเองก็ได้ เพื่อเป็นสิ่งที่รองรับให้กับ ลูกค้าและสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการส่งมอบที่ ครบวงจร แล้วก็จะมีการโปรเทสพื้น ให้กับลูกค้านะครับต่อไปก็จะเป็นการ ขนย้ายเครื่องจักรเข้าโรงงานเช่นกันนะครับ แต่มีขนาดความ ใหญ่ที่แตกต่างกันจะมีการตรวจสอบน้ำหนักก่อน การเคลื่อนย้ายการใช้ roller เคลื่อนย้ายเครื่องจักรที่มีน้ำหนักมาก มากบางทีก็จะเป็น10 ตัน หรือมากกว่าก็ได้ครับ ก็จะมีการใช้โฟล์คลิฟต์ช่วยในการชักลากเครื่องจักร ทีมชักลากก็จะมี เป็นทีมที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านและเหมาะสมกับ งานนั้นๆนะครับแล้วก็จะมีผู้ควบคุม งานตลอดจนจบงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ น้ำหนักก็จะมี 7.5 ตันโดยทีมงาน จะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ ชนิดพิเศษนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ขนย้ายสินค้าออกจาก ตู้คอนเทนเนอร์ จะเห็นได้ว่าสินค้าเหล่านี้มันจะบรรจุมากับ ตู้คอนเทนเนอร์โดย พอดีกับตู้แต่เราจะมีความพิเศษโดยว่าเราจะออกยังไง โดยการขนถ่ายสินค้านั้น อาจจะเป็นเครื่องจักร ที่จะต้องใช้ขนาด ความสูง ที่ใกล้เคียงกันและมีอุปกรณ์พิเศษช่วยขนาดเคลื่อนย้ายเครื่องจักรออกจากตู้คอนเทนเนอร์และจะมีผู้เชี่ยวชาญในการขนย้ายควบคุมดูแลอย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบรรจุสินค้า เพื่อส่งออกให้กับลูกค้านะครับก็จะเป็นการใช้ อุปกรณ์ roller เข้า บรรจุให้กับลูกค้าจะมีการบล็อกตู้ เพื่อ ป้องกัน การขนส่ง ไม่ให้สินค้านั้นเกิดความเสียหายระหว่างขนส่งอาจจะมีการสั่นสะเทือนก็เราจะมีการป้องกันอย่างไรก็จะมีการ บล็อกเครื่องจักรนั้นไม่ให้เกิดความเสียหายในระหว่างขนส่งได้ครับอาจจะมีการรัชชิ่งด้วย เพื่อการ การกระแทกของเครื่องจักรในระหว่างขนส่งนะครับ ก็ขอจบ การ บรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ vserveacademy.com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ vservelogistics.com หรือตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ